สวัสดีค่ะธีรพรพระปีวันนะคะเป็นที่ปรึกษาสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอในอดีตก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์ทดสอบนะคะอันนี้ก็เป็นบทบาทปัจจุบัน สำหรับคุณหมอเนี่ยนะคะมาตรฐานเนี่ยสำคัญมากหมอต้องใช้ในการป้องกันตัวในเรื่องของความปลอดภัยในขณะที่ปฏิบัติงานแต่อันนี้ก็เป็น research ที่เขาทำกันมาจากที่กรณีของอู่ฮั่นเนี่ยใช้ถึงสองร้อยชุดนะคะนี่เป็นที่มาว่าทำไม PPE เนี่ยถึงมีปริมาณความต้องการเยอะวันณวันนี้เนี่ยมีคนไข้เนี่ยสี่ล้านคนนั่นเรานึกออกนะคะว่า PPE ที่ต้องใช้เนี่ยมากมายขนาดไหน มันไม่ได้มากเฉพาะปริมาณแต่ว่าตัวมาตรฐานก็สำคัญเพราะว่าในกระบวนการที่ปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ทั้งระบบเนี่ยต้องการความปลอดภัยในการที่การติดเชื้อในกระบวนการระหว่างการรักษาทั้งหมดมาตรฐานสำคัญมากนี้มาตรฐานของ PPE เนี่ยมีอะไรบ้างก็มีสองค่ายใหญ่คือค่ายอเมริกากับค่ายของยุโรปนะคะทั้งสองค่ายนี้ก็มีความสอดคล้องคล้ายกันคือมันต้องป้องกันของสารคัดหลั่งนะคะหรือว่าเชื้อนะคะที่จะติดเข้ามาจากจากผู้ป่วยเข้ามาที่ผู้ปฏิบัติงานคือคุณหมอเรื่องของความสามารถในการกันน้ำของชุด PPE เพราะเนื่องจากว่าเชื้อของในกรณีของโควิดเนี่ยมันมากับน้ำนะคะมากับ droplet นะคะเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยมีกี่ระดับนะคะก็บ้านเราเนี่ยเท่าที่มีประสบการณ์มาในปรากฏคุณหมอเนี่ยคุ้นเคยกับมาตรฐานของไปทางอเมริกาซึ่งมีสี่ระดับนะคะระดับเสี่ยงต่ำนะคะระดับเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงน้อยนะคะต่ำนี่คือเสี่ยงมากคือคือแทบจะไม่เสี่ยงเลยนะคะเราเรียกว่าเลเวลหนึ่งนะคะระดับที่เสี่ยงนะคะเลเวลสองซึ่งเป็นระดับที่มีการใช้มากที่สุดระดับที่เสี่ยงพอสมควร moderate เนี่ยเป็นระดับที่ใช้ในห้องผ่าตัดในกรณีที่เป็นการทำงานแบบในเชิงหัตถการคุณหมอเนี่ยหัตถการนี่หมายถึงว่าผ่าตัดลงมือล้วงควักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วก็เสี่ยงสูงสุดนะคะคือระดับสี่ตอนนี้ในระดับสองเนี่ยค่ะที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยในในในบ้านเราเนี่ยก็มีความขาดแคลนแล้วก็จะเห็นว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยหรือว่าหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ตอนที่ขาดเนี่ยเราก็หาอะไรทุกอย่างที่กันน้ำได้ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราก็มารู้กันภายหลังว่าคือยังไม่ได้รู้ภายหลังรู้แต่ตอนนั้นว่ามันมันไม่ได้มาตรฐานนะคะนี่ถามว่ามาตรฐานเนี่ยสำคัญขนาดไหนก็คงตอบว่าสำคัญมากแล้วก็สำคัญทั้งในแง่ของตัววัสดุของผลิตภัณฑ์การตัดเย็บนะคะการออกแบบการใช้งานความปลอดภัยตั้งแต่การถอดการใส่นะคะอันนั้นสำคัญหมดนะคะในแง่ของคุณภาพมาตรฐาน ผู้ประกอบการสิ่งทอเนี่ยเราอาจจะใหม่สำหรับในการผลิตชุด พี พี อี นะคะในเรื่องของการผลิตชุด พี พี อี ของทางการแพทย์เนี่ยหน่วยงานที่สำคัญนะคะอันนึงคณะกรรมการสำนักงานอาหารและยานะคะหรือเราเรียกว่าอย.นะคะสำนักงานนี้มีหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมกลไกนะคะในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ในทางการแพทย์นะคะในกรณีของ พี พี อี เนี่ยก็อยู่ในชุดที่เขาเรียกว่าเป็นชุด วัสดุอุปกรณ์ของทางเครื่องมือแพทย์นะคะแล้วก็เป็น ขอบข่ายที่เรียกว่า nursing service nursing service ก็คือพวกชุด พี พี อี ที่ใช้ทั้งหลายจะเป็น reusable gown เป็น single use เป็นอะไรที่ใช้ในในระบบของการดูแลรักษาเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้เข้าไปในร่างกายนะคะคือคือเขาแบ่งอย่างนี้ค่ะว่าอย่าง พี พี อี เนี่ยคือเราใส่เราใช้หมอใช้เนี่ยอยู่นอกแต่ว่าถ้ามันมีประเภทวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้าไปในร่างกายเหมือนเวลาที่เขาผ่าตัดต้องตัดเย็บแผลนี่นะคะของเราเนี่ยอยู่ในอยู่ในกลุ่มที่เป็นเรียกว่า nursing service นะคะก็อย.เองเนี่ยเขาก็จะดูความพร้อมของผู้ประกอบการในแง่ของกระบวนการผลิตนะคะว่ามีมาตรฐานไหมมีการควบคุมนะคะรวมทั้งวัสดุรวมทั้งมาตรฐานของตัวผลิตภัณฑ์แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่จดทะเบียนมาตรฐานผลิตภัณฑ์ค่ะแต่กำหนดว่าผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานอย.เนี่ยต้องได้ตามมาตรฐานซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคณะกรรมการเพิ่งประชุมกันไปเนี่ยนะคะก็จะอ้างอิงมาตรฐานของยุโรปมาตรฐานของอเมริกาแล้วก็อาจจะมีมาตรฐานของทาง ประเทศจีนด้วยซึ่งเป็นแหล่งที่ supply พี พี อี ใหญ่เพราะว่าบ้านเราเนี่ยในอดีตเนี่ย พี พี อี เรานำเข้านะคะโดยเฉพาะที่เรียกว่า single use ที่นำเข้าเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของต้นทุนในการผลิตเราต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยเขาเขาทำได้ถูกกว่านะคะแต่พอในยุคโควิดเนี่ยทุกคนก็มองว่าถ้าจะใช้ single use พี พี อี จากจีนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยในแง่ของตอนที่ถ้าเกิดว่าของมันไม่ได้มาตรฐานหรือว่าถ้ามันมีปริมาณการใช้เยอะเนี่ยมันก็มีเรื่องของปัญหาของขยะติดเชื้อนะคะอันนี้เป็นที่มาว่า พี พี อี ในเชิงพาณิชย์ต่อไปเนี่ยเราก็คงจะมองไปที่เรียกว่าที่มันใช้ซ้ำได้นะคะหรือว่าที่เราทำกันตอนนี้ เป็น สี่ห้าหมื่นตัวเนี่ยนะคะก็คือ isolation gown นะคะ isolation gown reusable เนี่ยอันนี้ reusable ก็บอกอยู่แล้วนะคะใช้ซ้ำได้แต่การใช้ซ้ำได้ตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องเป็นการใช้ซ้ำได้ตามมาตรฐานที่อย.เขากำหนดแล้วก็ผู้ผลิตก็ต้องเป็นผู้ผลิตที่จดทะเบียนกับอย.เท่านั้นนะคะ ความสำคัญของอย.กับเรื่องของมาตรฐานผู้ผลิตอันนึงก็คือเรื่องมาตรฐานฉลากมันเหมือนฉลากอาหารมันเหมือนฉลากยานะคะเพราะฉะนั้นฉลากกำกับผลิตภัณฑ์ที่เป็น พี พี อี มีความสำคัญมากนะคะถ้าบอกฉลากผิด มันก็หมายถึงความไม่ปลอดภัยของผู้ใช้ด้วยนะคะนั้นต้องสำหรับผู้ประกอบการในเชิงพาณิชย์นะคะบางทีเราเราอาจจะคุ้นเคยกับในอุตสาหในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อผ้าทั่วไปเราก็จะให้คำแนะนำหรือโฆษณาหรือแต่ของกรณีของ PPE เนี่ยไม่ได้นะคะเราต้องมั่นใจว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ทางอยแล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของอย.โดยเฉพาะหลักเกณฑ์ของฉลากกำกับผลิตภัณฑ์นะคะก็ในเชิงพาณิชย์ก็เราก็ต้องระวังตรงนี้ค่ะ มีนะคะกรณีนี้มีเพราะว่าหนึ่งเอ่อเราก็ยังเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนประเทศเดียวที่เราต่อได้ทั้ง supply chain นะคะ เรามีความร่วมมือกันในระหว่าง supply chain มาบ้างก่อนหน้านั้นนะคะหลังจากที่มันหมดยุคโควต้านะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการที่เราเหลืออยู่ตอนนี้ก็เป็นผู้ประกอบการที่เรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของการพัฒนานะคะมันพิสูจน์แล้วค่ะใน PPE Level สองเนี่ยเราใช้เวลา สี่สิบ กว่าวันเนี่ยเรารวมได้ทั้ง supply chain เรา supply ได้ถึงแม้ว่าองค์การเภสัชจะรับซื้อแค่ สี่หมื่นสี่พัน ตัวพอตอนที่เราทำตัวเลขจริงๆเนี่ยทางสมาคมเครื่องนุ่งห่มก็คงเห็นว่า เราสามารถจะ supply ได้เนี่ย เอ่อเป็นล้านหลาได้เดือนเป็นหลักแสน อันนี้เราพูดถึงแค่ผู้ประกอบการในกลุ่มเราที่ได้ขึ้นทะเบียนอย.เป็นกรณีพิเศษนะคะเพราะว่ามันเป็นความเร่งด่วนเนี่ยแค่สิบกว่ารายเนี่ยเรายังได้เพราะฉะนั้นถามว่ามีศักยภาพไหมมีแล้วเราสามารถทำในเป็นเลเวลที่สูงขึ้นไปเลเวลสามเลเวลสี่เนี่ยในกลุ่มผู้ประกอบการเราเนี่ยมีอย่างน้อย สี่ห้า รายที่มีความพร้อมนะคะเพราะฉะนั้น ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเราก็อาจจะเห็นผู้ประกอบการที่ผลิตแล้วก็พัฒนา PPE ในเลเวลสามในเลเวลสี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารอความพร้อมคือความพร้อมของการทดสอบตามมาตรฐานแลบซึ่งเราโชคดีนะคะที่เรามีกรมวิทยาศาสตร์บริการสถาบันสิ่งทอนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะแล้วก็อย.เองเนี่ยช่วยกันนะคะ พัฒนาในเรื่องของวิธีการทดสอบตามมาตรฐานนะคะแล้วก็เรามีทางมหาลัยมหิดลด้วยนะคะซึ่งเนี่ยหลายๆหลายๆหน่วยงานเนี่ยช่วยกันเพราะฉะนั้น เอ่อ โดยโดยส่วนตัวก็มั่นใจว่าภายในเดือนมิถุนายนนะคะหรืออาจจะไปถึงกรกฎาเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานการทดสอบตาม PPE ในเลเวลต่างๆกันถึงตรงนั้นเมื่อผู้ประกอบการผลิตได้มีห้องแลบทดสอบได้เราก็จะมีสินค้าที่ได้รับ ความ ที่ที่ได้ที่สามารถทำให้เกิดความมั่นใจว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะคะคือคือถามว่าทำไมต้องผลิต PPE ตามมาตรฐานเพราะ PPE ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันมันไม่สามารถช่วยการันตีอะไรได้เลยว่า มันใช้ได้แล้วมันจะปลอดภัยไหมนะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เราทำตั้งผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ที่เราทำในชุด PPE รุ่นเราสู้และกำลังพัฒนารุ่นเราชนะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำเหมือนกันหมดคือ เราสร้างความร่วมมืออย่างไม่เป็นทางการนะคะ ทั้ง supply chain ระหว่างผู้ผลิตต้นน้ำยันผู้ใช้ก็คือฝ่ายสาธารณสุขนะคะ ซึ่งเราก็โชคดีมากที่เรามีทางองค์การเภสัชนะคะ โดยเฉพาะประธานบอร์ดเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะคะ แล้วเขาก็ช่วย ท่านก็ช่วยสนับสนุน แล้วก็โยงเครือข่ายในกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาทำให้ทางความเป็นไปได้ในการผลิตมีชัดเจนนะคะสำหรับบทบาท <coughs> ของสถาบันสิรินธรก็อยากจะฝากไว้นะคะว่า เราเป็นห้องแลบที่ทำในเรื่องของการทดสอบทั้งในเชิงกายภาพ แล้วในเชิงของ performance functional มา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เราก็ยังได้รับงบประมาณนะคะสนับสนุนโดยอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิโดยสถาบันเอง แล้วก็อาจจะเป็นหน่วยงานของในกระทรวงอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้น เราเองก็ยังเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญนะคะ ให้บริการให้คำแนะนำ ในเรื่องของกระบวนการผลิต PPE ที่ให้ได้มาตรฐานนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทดสอบอย่างเดียว แต่เรื่องของการเชื่อมโยงผู้ผลิตต่างๆเข้ามานะคะ เพราะว่า supply chain เนี่ยสำคัญมากค่ะ